สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปข่าวสารและการลงทุนนะครับจาก ATFX ครับประจำวันที่ 4 ตุลาคมนะครับวันนี้วันพุธแล้ว เมื่อวานเกิดเรื่องค่อนข้างเยอะนะครับ ก็มีทั้งการประกาศ Job Opening เนาะมีการ เพิ่มขึ้นนะของตำแหน่งงานหรือว่าอุปสงค์ในการจ้างงานเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ โดยที่เพิ่มขึ้นกว่า 700,000 ตำแหน่งนะครับนะไปสู่ระดับ 9.61 ล้านตำแหน่งนะครับในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับมากกว่าคาดการณ์ด้วยนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้นะดาวโจนส์ปิดร่วงนะครับ 430.97 จุดนะครับนะแล้วก็พา NASDAQ นะฮะ S&P 500 นะร่วงกันหมดเลยนะครับนะโดยที่แต่ละอันครับนะมีอัตราในการร่วงนะครับอยู่ที่ 1.29% สำหรับดาวโจนส์นะครับ 1.37% สำหรับ S&P 500 แล้วก็ 1.87% นะครับสำหรับ NASDAQ นั่นเองนะพวกนี้นะครับ กดดันราคาหุ้นนะครับหุ้นของอเมริกาทั้งหมดเลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นหุ้น Amazon นะครับที่ ดิ่งลงนะครับ 3.6% นะ Microsoft 2.6 นะครับ นะก็พากันปรับตัวลดลงทั้งหมดเลยนะฮะ ทีนี้ครับ มันมีข่าวออกมาครับว่าหลังจากที่อเมริกานะครับเปิดเผยตัวเลขjob opening นะครับทำให้นักลงทุนครับให้น้ำหนักนะครับเพิ่มขึ้นจากการคาดการณ์นะครับก่อนหน้านี้นะอยู่ที่ 16.4% นะครับเพิ่มขึ้นมาเป็น 34.9% แล้วนะว่าเฟดนะครับจะปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นไปอีก 0.25% ในการประชุมเดือนพฤศจิกาที่จะถึงนี้นะครับนะขึ้นไปอยู่ในระดับ 5.50 กับ 5.75 นั่นเองนะครับนี่คือเป็นเรื่องของเมื่อวานนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่กดดันราคาหุ้นเหมือนกันนะครับก็คือในเรื่องของอัตราผลตอบแทนธนบัตรของอเมริกานะครับ10 ปีนะครับในมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับนะสูงสุดแตะสูงสุดในรอบ 16 ปีเลยนะครับก็คือแตะอยู่ที่ 4.8 นะ 4.84 4.85 นะครับเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ แต่แล้วนะครับวันนี้นะสิ่งที่เราจะต้อง ให้ความสนใจนะครับก็คือ ADP Non-Farm Employment Change นะครับตอนทุ่ม 15นะครับแล้วก็3ทุ่มครับมี ดัชนีผู้จัดการฝ่ายซื้อภาคบริการนะครับของอเมริกาทั้งคู่นะครับนะแล้วก็ที่ผ่านมาเมื่อ 2 ชั่วโมงนะก่อนหน้านี้นะครับประกาศตอน 8 โมงเช้าบ้านเรานะครับก็คือนโยบายทางการเงินของนิวซีแลนด์นะครับประกาศคงอัตราดอกเบี้ยนะครับ 5.50% เท่าเดิมนั่นเองนะครับนะเนื่องจากว่าข้อมูลนะหรือว่าเสถียรภาพ ของข้อมูลเศรษฐกิจของข้อมูลทางเศรษฐกิจนะครับยังไม่เพียงพอนะครับนะที่จะทำให้มีการตัดสินใจปรับเปลี่ยนโครงสร้างนโยบายทางการเงินนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าเรามาดูกราฟของ NU นะครับนะช่วงที่มีการประกาศนะครับก็จะทำให้ค่าเงินของ นิวซีแลนด์ดอลลาร์เนี่ยมีการปรับตัวลดลงเล็กน้อยครับตอนนี้ก็คืออยู่ที่ bottom แล้วนะครับหรือว่าอยู่ที่ low ที่เคยขึ้นมาทำก่อนหน้านี้นะครับเนี่ย 0.5867 นะครับนะตรงนี้นะแต่ว่ายังไม่มีการทะลุออกไปนะครับแต่ว่ามีกะถ้าเกิดว่ามีการทิ้งดิ่งลงมาแบบนี้ครับโอกาสที่จะทะลุลงไปต่อเนี่ยก็มีค่อนข้างสูงนั่นเองนะฮะ ทีนี้นะข่าวนะครับ ข่าวนอกตารางนะสำหรับวันนี้นะครับมีอยู่ 2 ข่าวครับ ก็คือ ข่าวแรกนะครับ เงินปอนด์นะอ่อนค่าหนักสุดนะครับในรอบปีเลยนะฮะก็คือเมื่อวานนี้นะครับมีการอ่อนค่าลงมา 3.75%นะเมื่อเทียบกับ US ดอลลาร์นะครับนะตลอดทั้งเดือนกันยายนที่ผ่านมาเลยนะครับ ทั้งนี้ก็คือมันเกิดจากการที่ นโยบายทางการคลังครับนะของ อดีตนายกรัฐมนตรีลิสทรัสนะครับ มีมันสวนทางกับนโยบายทางการเงินของธนาคารแห่งชาติอังกฤษนั่นเองนะส่งผลให้ มันส่งผลพอมันสวนทางกันแบบนี้ครับมันส่งผลให้ ความเชื่อมั่นนะครับในค่าเงินปอนด์มันน้อยลงนะครับ ก็เลยทำให้ค่าเงินปอนด์เนี่ยนะครับมีการอ่อนค่าลงนั่นเองนะครับ อีกอันนึงนะครับก็คือญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้นะครับค่าเงินญี่ปุ่นเมื่อเทียบกับ US ดอลลาร์นะครับขึ้นมาแตะ 150 เยนต่อ1 US ดอลลาร์แล้วนะครับ เขาก็เลยกังวลกันว่านะครับนะคุณชุนอิจินะซูซูกินะครับที่เป็นรัฐมนตรีการคลังของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ จะทำการแทรกแซงนะจะเข้าทำการแทรกแซงค่าเงินอีกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่าเราดูกราฟนะครับ ช่วงที่UJ นะ US ดอลลาร์เทียบกับ Japan Yen เนี่ยขึ้นมาแตะ 150 เยนต่อ 1 ดอลลาร์ใหม่ๆนะครับมีการมันเกิดการแทรกแซงค่าเงินเกิดขึ้นนะทำให้ค่าเงินมีการปรับตัวนะครับนะมีการปรับตัวแข็งค่าเล็กน้อยนะครับเมื่อเทียบกับ US ดอลลาร์เนาะรอบนี้นะครับขึ้นมาแตะอีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะจุดนี้นะฮะจะเป็นจุดที่ เราจะต้องเฝ้าระวังถ้าเกิดว่าเราเทรดคู่สกุลเงินเยนอยู่นะครับ หรือว่าใครที่คิดจะเข้ามาเทรดคู่สกุลเงินเยนนะครับ อาจจะต้องระมัดระวังในจุดนี้ให้มากนะครับ ถ้า bias ก็แนะนำว่าให้ bias ในทาง short sell นะครับ ซะมากกว่า เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดการแทรกแซงเกิดขึ้นจริงนะครับเขาจะแทรกแซงให้ค่าเงินเยนไม่อ่อนค่ามากเกินไปเนาะนะครับ เราซึ่งถือ order short sell อยู่ก็จะได้ผลประโยชน์จากตรงนี้นั่นเองนะครับ ที่เหลือนะเป็นเรื่องของทางเทคนิคทั้งหมดเลยนะถ้าราคามันจะขึ้นไปต่อเราจะไปที่ต้อง stop loss นะครับ อย่ามั่นใจเด็ดขาดว่าเขาจะแทรกแซงแล้วราคาจะมีการปรับตัวลดลงนั่นเองนะฮะยังไงเราเป็น day trade เนาะเราเป็น day trade นะครับ เราเป็น swing trade นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เป็นนักลงทุนระยะยาวจริงๆนะครับ อย่าเข้าไปเสี่ยงถือยาวในตอนที่ราคามันทะลุ 150 ขึ้นไปนะครับ นี่ก็ลองดูนะครับ ลองดูถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะเทรดUJ ค่าเงินเยนนั่นเองนะครับ ต่อมาครับเป็น US ดอลลาร์นะครับนะ USDX นะครับ ตอนนี้นะถ้าเกิดว่าเราดู Fibonacci นะครับก็คือ 107 นะครับ 107.04 นะครับ 107.1 นะครับแถวๆนี้นะครับ เป็น Fibonacci ที่เลเวล 50%นะครับ ราคาเนี่ยนะครับมันทะลุ high เดิมขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะที่ 105.6 นะครับ ตอนนี้คือแตะ Fibonacci แรกนะครับ 107.12 นะครับ โดยประมาณนะครับ แต่ว่ายังไม่มีวี่แววว่าจะ จะมีการหยุดของราคา หรือว่ามีการกลับตัวของราคาแต่อย่างใดนะครับ เพราะนั้นอาจจะต้องให้เวลากับ US ดอลลาร์หน่อยนะครับ แนวโน้มหรือว่าเทรนด์ตอนนี้นะครับ ยังเป็นเทรนด์ที่ US ดอลลาร์มีการแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ นะ ถ้าเกิดว่าเราจะดูแนวโน้มถัดไปที่ราคาอาจจะขึ้นมาหยุดนะ อาจจะหยุดที่นี่เลยนะครับ 108.8 นะ ซึ่งค่อนข้างไกลนะ ถ้ามันขึ้นมาตรงนี้จริงนะครับ ทุกตัวที่เทียบกับ US ดอลลาร์นะ ถ้า US ดอลลาร์อยู่ข้างหลังนะครับ จะปรับตัวเป็น downtrend อย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับ อย่างเช่นคู่สกุลเงินปอนด์ที่อ่อนค่าอยู่แล้วนะครับ room ในการวิ่งลงมาของปอนด์เทียบ US ดอลลาร์เนี่ยนะครับ ยังลงมาได้ถึงระดับนี้เลยนะครับ 1.189 นะ 1.1893 โดยประมาณนะครับ เหลือระยะวิ่งอีกเยอะเลยครับ อีกประมาณ 176 pip นะฮะหรือว่า 1,700 1,760 point นะ ค่อนข้างไกลนะครับ เพราะนั้นนะใครจะสวน buy แถวๆนี้นะครับ อาจจะต้อง นั่งทับมือไว้ก่อนนะครับ หรือว่าให้แน่ใจว่ามีสัญญาณ เข้าซื้อจากกลยุทธ์ของเราจริง ๆ นะครับ ส่วนทองคำนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา ใช้นะใช้ตัว pattern ในการวัดนะครับ เป้าหมายของ pattern นะเป้าหมายของ pattern อย่าง falling wedge นะครับอย่าง falling wedge ตัวนี้นะครับ เป้าหมายของ pattern เนี่ย พอมันทะลุนะพอมันทะลุลงมาครับ ผมก็จะใช้ เขาเรียกว่าอะไรขาแรกนะขาแรกที่เกิดขึ้นนะของ Channel นะครับ เอามาวัดเป็น TP เนาะตอนนี้นะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ย TP ต่ำสุดที่มันสามารถลงมาได้คือ 1,780สำหรับทองคำนะ แต่อย่าลืมว่าก่อนที่มันจะลงมาถึงตรงนี้ได้ครับ มันมีด่านสำคัญอยู่นะครับ ก็คือ low เดิมนะ แล้วก็ high เดิมนะ high เดิมตอนปี 2022 นะครับ แล้วก็ low เดิมนะปี 2023 เดือนกุมภานะครับเนี่ยตรงนี้นะครับเป็น เรียกว่าเป็นแนวรับนะที่ค่อนข้างสำคัญนะ ถ้าเกิดว่าเราเอา rectangle มาวางนะจะเห็นจุดสัมผัส 3 จุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้นะครับ support line ตัวนี้ค่อนข้างแข็งแรงนะ 1807 นะครับ low เดิมนะ low เดิมก่อนหน้า high เดิมก่อนหน้า แล้วก็ low เดิมก่อนหน้าด้วยเหมือนกันนะครับ 1807 เป็นราคาที่ น่าจะมีคนรอทำอะไรบางอย่างเยอะอยู่นะครับ ก็คืออีกประมาณ 13 เหรียญนะ ตอนนี้ 1 1821 นะครับ อีกประมาณ 13 12ถึง13 เหรียญนะครับ ตรงนี้นะคาดว่าจะมีdemand นะหรือความต้องการในการซื้อค่อนข้างสูงนะครับ นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องระวังครับ เพราะว่า ระยะหรือว่า พื้นที่ในการวิ่งเนี่ยมันยังสามารถลงไปได้อีกนะครับ ต่ำสุดเลยนะครับคือ 1,780นะตามระยะราคาเป้าหมายของ pattern นั่นเองนะครับ ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะช่วงนี้นะ ราคาวิ่งเป็นเทรนด์ทางเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ เป็นสายในการสวนเทรนด์นะครับ หรือว่า ซื้อขายตามแนวรับแนวต้านต่างๆนะครับ อาจจะต้องระมัดระวังตัวนะให้แนะนำว่าให้มี stop loss นะครับ แล้วก็เราก็เทรดเป็นครั้งๆไปนะครับ อย่าปล่อยลากเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าราคายังอาจจะยังไม่หยุดง่ายๆนั่นเองนะครับ ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับวันพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ